สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาที่บ้านเลขที่ 38 นะครับหมู่ที่ 17 ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ฟาร์ม จูเนียร์บูลลี่นะครับของน้องติ๊กครับคนนี้เขามีชื่อเสียงมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยด้วยกันมา ตอนนี้ก็มานั่งอยู่กับคุณติ๊กมนตรี ตรีกุลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์ม จูเนียร์บูลลี่เมืองกาฬสินธุ์นะครับเมื่อก่อนเนี่ย จำได้ว่าเลี้ยงบูลลี่ล้วนๆเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
มีพิทบูลบ้าง
ครับผม
ครับ จูเนียร์ บูลลี่เราเนี่ยพี่ว่านานแล้วนะ
น่าจะปี54มั้งครับ
ปี54ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็แสดงว่า11 ปีแล้ว
<laughs> ใช่ครับพี่
ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อก่อนนะถือว่า
<laughs> ใช่ครับ
เขตภาคอีสานเนี่ย
ผมก็ว่าครับเอาเรื่องอยู่พี่เอาเรื่องอยู่ครับผมแต่ก่อนมันเยอะครับพี่
จูเนียร์ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เอาเรื่องกัน ครับผมครับ ตอนนี้ก็มา รู้สึกจะบูมเรื่อง Bandog
ใช่ใช่ครับ
ครับแต่ว่าบูลลี่ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับก็ยังคงเป็นนามของเราอยู่เหมือนเดิม
ครับก็ตัวนี้ก็เป็นเจ้า
ใหญ่ครับชื่อว่าใหญ่ครับ
ชื่อใหญ่นะครับก็เปิดรับผสมอยู่เนาะ
ครับผม รับสมอยู่พี่
เปิดรับผสมครับ body เขาสวยมากสวยงามมากครับตัวนี้สวยงามมาก
ครับผม จ่ายลูกสวยตัวนี้จ่ายลูกสวยครับ
แต่ลูกสวยแล้วก็ อนาคตได้ข่าวว่าจะมีทายาทด้วย
มีใบเนี่ยพี่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก็ รีบโทรเข้ามาจองเลยนะครับเนี่ยรีบโทรเข้ามาจองเลย
ตัวนี้ แม่สวยด้วยครับแม่ก็ใส่กันกับเขาด้วยครับ
อ่า อ๋อครับ
เป็นลายบีดเขาครับเป็นหลานขึ้นนะ คัตเตอร์ คัตเตอร์
แนะนำบูลลี่สีดำนี่หน่อยฮะเขาเรียกว่าสี
ตัวนี้ อันนี้สี black tan ครับ ผม
black tan black tan โอเค
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกของพ่อฮีโร่ครับ
ครับ
กับแม่ไลลาครับเป็นสายสยามทั้งคู่เลย
อืม อืม
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
อันนี้ได้ให้ทายาทบ้างยังครับ
ยังครับผมเพิ่งเต็มหนุ่มครับเพิ่งเต็มหนุ่มเลยเพิ่งได้ปี2
อืม
เดือนครับผม
อ๋อก็ไม่นานก็น่าจะได้คิวนะ
ครับผมยังไม่เปิดผสมครับตัวนี้
ครับ บูลลี่ มีกี่ตัวฮะตอนนี้
บูลลี่ตอนนี้มีอยู่4ตัวครับ
ฮะ
แล้วก็ Bandog มีอยู่5ตัวครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ปิ๊กมาเอา Bandog มาแนะนำเนาะ ว่ามีตัวไหนบ้าง
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ก็ สวยๆหลายตัวเหมือนกัน
ก็พอมีพี่พอมี
โอเคโอเค
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life.
ตัวนี้ไหนครับ
ตัวนี้ชื่อเบอร์ดี้ครับ
ครับ
เป็นสายของเป็นสีช็อกครับผม
สี ช็อกเนาะ
เป็นสายของแฟร์ครับตัวนี้ครับ
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
พูดถึง Bandog นิดนึงครับ
ครับพี่
มันมีอะไรผสมกับอะไรมันถึงออกมาเป็น Bandog
ที่ผมเข้าใจนะครับคือความเข้าใจของผมนะครับ
อ่าอ่าครับ
Bandog นี่คือว่า red nose ผสมกับ pup dog ครับตอนแรกมาไทยเลยนะครับ
อืม
มันจะกลายเป็น red nose ขึ้นกับ pup dog กลายเป็น
ครับ
Bandog ครับ
อ่าอ่า
บางคนก็เอาแบนถ้า Bandog อาจจะเป็นบัวบัวก็ได้ผสมกับ red nose
เออ
หรือบัวบัวผสมกับ Bandog ก็เป็น dog เป็นเดิมครับผม
อืมอืม
ที่ความใจของผมนะครับ
ฮะ
แล้วก็บางคนชอบหน้าย่นเขาก็เอา ปรับเอา red nose นะครับไปขึ้นกับนิบูเรียนหรือพวกนีโออย่างเงี้ยครับเอาหน้าเข้ามา
อ๋อ อ่าอ่า
โครงสร้างกระดูกเข้ามาอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็บัวบัวเนี่ยมันตัวใหญ่พี่กระดูกมันใหญ่ครับ
เออ
เขาก็เอา red nose เนี่ยไปขึ้นกับบัวบัว
ครับ
ได้โครงสร้างมันใหญ่ขึ้นคือตอนนี้คนไทยเขาพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้น
คือต้องการโครงสร้าง
ใช่ครับเน้นโครงสร้างให้จาก
อืม
red nose ตัวเล็กๆให้มันตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อ
แต่สีเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิม
อ่า
เน้นจมูกแดงตัวแดงอยู่เหมือนเดิม
ครับครับ
ก็ยังเป็น Bandog อยู่เหมือนเดิมครับผม
อืม
นี่คือคำว่า Bandog ที่เข้าใจผมนะครับ
ครับ
คนอื่นคิดไงผมไม่รู้แต่นี่คือความคิดของผมครับคือพัฒนาจากเล็กให้มันใหญ่ขึ้น
<laughs> เออ ครับ
คนไทยตอนนี้ชอบหมาใหญ่แล้ว
เออเออเออ
ครับผม แต่ก่อนมีแค่ Pup dog แล้วก็มีอเมริกันบูลด็อกใช่ไหมครับที่เข้ามาในไทยแล้วก็มาผสมกับ
ครับ อ่า
Red Nose
ครับ
ต่อมาเป็นจมูกแดงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่ตอนนี้หลากหลายแล้วพี่มีทั้ง
อ่า
พวกนีโอดิโพเลียนและมีพวก บัวบัวตอนนี้เข้ามาเยอะมากตอนนี้ครับ
อืมครับ
เน้นโครงสร้างตอนนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
แต่แล้ว
เบอร์ดี้
เออ
เบอร์ดี้
เออ
มาไงลูก มานี่
สอบถามเรื่อง
ครับ
ลูกค้าของจูเนียร์เราครับส่วนใหญ่มาจากไหน
ทั้งลูกค้าประจำเลยพี่
อ่า
ลูกค้าประจำแถวอีสานเรานี่แหละครับแล้วก็ลูกค้าขาจรบ้าง
ครับ อืม
ทั่วประเทศพี่
ครับ
แล้วก็มีต่างประเทศด้วยครับอย่างพวกเวียดนามอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
ลาวอย่างนี้ก็มีพี่
อ๋อ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ตามที่เราโพสต์มันก็มีคนใหม่มาเรื่อยพี่
อืม
แต่ส่วนมากขาประจำเนี่ยจะเยอะกว่า
ครับ
เพราะเขารอลูกตัวนี้อะไรมาเนี่ยครับ
อ๋อครับแล้วถ้า ลูกค้ามาในติ๊กส่วนใหญ่จะ ให้คำแนะนำเขายังไงว่าเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเข้ามาดูหรือว่าเราต้อง ส่งอะไรให้เขาดู
คือขั้นแรกเลยพี่ลูกค้าถามเลยว่าลูกพ่อไหนแม่ไหนอะไรมาเนี่ยครับก็ส่งพ่อแม่เขาดู
เออ อ๋อ ครับ
แล้วเขาอยู่ใกล้เราเขาวิ่งมาดูเองเลยครับ
ครับ
เขามาดูเลยว่าตัวนี้จริงไหมอะไรจริงไหมลูกจริงไหมอะไรมานี้ครับ
อืม เขาอยากมาดูเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเขาอยู่รอบๆนี้บริเวณนี้
ใช่ครับไม่เกิน100 โล200 โลเขามาดูเองเลยพี่บางคนมาโคราชก็มีเขามาดูครับ
อ๋อครับ
โคราชก็มา
แล้วถ้าไกลๆล่ะเรามีวิธีแก้ไขยังไง
ไกลๆคือ วิดีโออย่างเดียวเลยพี่วิดีโอคอลให้เขาดูนะครับว่านี่พ่อเขานะแม่เขาอยู่นี่นะ
อ๋อ ครับ
อย่างนี้เลยครับแล้วก็ลูกมาอย่างนี้นะ คือไม่โกหกเขานะพี่แล้วก็แนะนำเขาว่า พ่อแม่สายไหนอะไรยังไงอย่างนี้ครับ
เออ ครับ
แล้วก็ ที่เขาชอบผมเลยตรงนี้คือว่า ผมไม่เคยโกหกเขา
เออ
คือคำไหนคำนั้นเลยส่งวันไหนก็ส่งวันนั้น
เออเออเออ
ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ โหนี่คือเขาไว้ใจในความ
ครับ
เขาให้ความเชื่อถือคอกจูเนียร์เราเนาะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
คือตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่โกหกลูกค้าเขาครับตัวนี้คือตัวนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วกรณีที่ลูกค้าอาจสมมติว่าเขาอยู่อาจจะเป็น ภาคใต้ที่อยู่ไกลๆเรามีวิธีส่งเขาจะส่งให้เขายังไง
ครับครับ ตัวนี้มีรถรับส่งนะพี่แต่ก่อนผมส่งเป็นเครื่องบินไป
เออ อ๋อ
แต่ทุกวันนี้มีรถรับส่งถึงบ้านเลย
โอ้
ส่งถึงบ้านรับถึงนี่แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านเขาเจ้าเลย
เหรอ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้สุดแล้วพี่เป็นรถแอร์ด้วยเป็นรถกระบะนะครับเป็นตู้ทึบนี่แหละครับ
อ๋อ
รถแอร์เลยครับพี่
เชื่อมั่นได้เลย
ได้เลยพี่ค่าส่งอาจจะแพงนิดนึง
อืม ครับ
ตอนที่ส่งเครื่องอ่ะ3,500ส่งรถบัส4-5,000 4,500วันนี้ครับหากัน1,000
อ๋อ
เดียวแต่มันก็คุ้มพี่ถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องส่งสนามบิน
อ๋อ มี
รอหน้าบ้านเลยครับ
มีรับประกันอะไรไหม
รับประกันครับรับประกันรับก็เป็นตายใช่ครับรับประกันตาย
มีรับประกันความเสี่ยง อ๋อ
ถ้าตายผมเคลมให้ใหม่เลย
อ๋อครับ
ผมเป็นคนงานตายเคลมให้ใหม่เลยหรือว่าเอาเงินคืนไปเลย
อ
ครับผมื
มอืมอ๋อแต่ว่าที่ผ่านมาก็เคยไม่มีปัญหาเนาะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ ครับผม ไม่มีครับพี่ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
โอเคโอเค
แต่ผ่านตลอดพี่
โอเคครับโอเคแล้วเรื่องการจัดการฟาร์ม
ครับผม
ติ๊กตอนนี้ทำยังไงบ้างครับ
ก็ ทำความสะอาดเช้ากับเย็น2 ครั้งครับ แล้วก็มีที่ระบายน้ำลงหลังคอกครับแล้วก็ไปลงบ่อพักน้ำครับบ่อเก็บน้ำเสียครับที่หลังบ่อครับผม
อืม อ่า อืม ครับครับ แล้วพวกการให้อาหารให้อะไรล่ะพี่
ผมไม่กินบัฟอย่างเดียวเลยครับ
อืมอืม
บัฟอย่างเดียวเลยเช้ากับเย็น2 คาบ
ครับ
ครับผม
อืมแสดงว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูหมาใหญ่ๆเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม
ไม่ครับสบายเลยครับ
อ่า
สบายสบายครับ
ครับ
ยากอย่างแต่หมาเล็กครับตอนอนุบาลหมาแค่นั้นเองครับที่เป็นยากครับ
อืม
นอกนั้นก็ สบายสบายชิวๆเลยครับเล่นอย่างนี้ครับ
อืมอืม
เปิดพัดลมล้างคอกเช้าเย็น
ครับ
เปิดพัดลมจบครับให้อาหารเช้ากับเย็นจบแล้วครับ
อืม เมื่อก่อน ที่พี่มาเยี่ยมคอกติ๊กนะครับเยี่ยมจูเนียร์เราอะเนาะ
ครับ ครับ
จะเป็นการเลี้ยงแบบฟาร์มปิด
ใช่ใช่ครับ
ด้านในนู้นนะแต่ตอนนี้ออกมาแบบนี้โล่งๆเนี่ยมีข้อดีข้อเสียไงครับติ๊ก
ใช่ครับพี่ ข้อดีคือถ้าฟาร์มปิดเนี่ยพี่
ครับ
ปัญหาแรกเลยพี่ไฟฟ้าดับบ่อยครับ
อืม ครับ
ห้องแอร์ผมเนี่ยแต่ก่อนมีหมานอกอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมครับหมาทุกตัวอยู่ห้องแอร์ไฟดับเราไม่รู้เรื่องพี่การไฟไม่แจ้งเรา
ครับ อ๋อ
บางทีเราไปอยู่ข้างนอกก็ได้ไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
ตายพี่ปัญหาแรกคือหมาให้โศกขึ้นตายครับ
โอ้โห เออเออเออ
แล้วพอย้ายมาอยู่อย่างเงี้ยพี่
ครับ
ทำอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยมีพัดลมให้มาเขา
เออเออ
ก็อยู่ได้แล้วครับ
ครับ
ถึงอาจจะร้อน ก็ไม่เท่าไหร่พี่เขาอยู่เขาได้อย่างเงี้ยครับเขาอยู่เขาได้ทั้งบูลลี่ก็อยู่ได้
อืม ครับ ครับ
Bandog ก็อยู่ได้พี่
อืม
มันต่างกับตอนทำฟาร์มปิด
ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาดูแล้วเออ อยากจะซื้อมาเลี้ยง ตัวใหญ่ๆเนี่ย Bandog เนี่ย
ครับ
ต้องเตรียมยังไงบ้างครับ
หนึ่งเลยพี่ใจรักก่อน
ครับ
สองครับมีตังค์
อืม
ไม่มีตังค์ห้ามเลี้ยงครับกินเยอะมันจุ
เออ เออ
สามเลี้ยงเขาแล้วมันต้องเลี้ยงไปยาวๆพี่
สถานที่ต้องสำคัญด้วย
สถานที่ต้องพร้อมครับต้องมีสถานที่เขาดูอยู่ด้วยพี่
เออ
ถ้าสถานที่ไม่มีก็อย่าเลี้ยงเลยมันลำบากตัวเอง
อืม แล้วที่บอกว่าต้องมีตังค์เพราะอะไร
มันกินเยอะพี่
กินเยอะใช่ไหม
หนึ่งนะครับค่าลูกหมาตัวหนึ่งมันไม่มีนะพี่1,500
เออ
2,000พวกนั้นไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเนาะ
Bandog อย่างต่ำต้องมี 8,000 ถึงแสนเลยนะครับ มันอยู่ราคานั้นนะครับ
เออ
แล้วพวกที่โพสต์หากัน1,500พร้อมตัดหู 2,000 3,000กรุณาให้ผู้มึงไปขอหมาวัดมาเลี้ยงครับ
เออ เออ
ผมพูดอย่างนั้นเลยพี่
เออ
ถ้ารักจะเลี้ยงเลยพี่เอาตรงเลย
อืม ครับ
ทุนมันเยอะ <laughs> เอาง่ายเลยพี่
เออประเภทที่จะบอกว่าจะ ขอมาสองสามพันพันสองพันอะไรพวกนี้นะ
ครับ บางคนพี่พร้อมตัดหูด้วยนะ1,500เนี่ย ไม่ได้เลยพี่
เออ
แนะนำให้ไปเลี้ยงหมาวัดครับขอวัดหมาวัดมาเลี้ยงเลยพี่หรือหมาบ้านข้างทางมาเลี้ยงเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นพี่รักหมาก็เอาอย่างนั้นไปเลี้ยงดีกว่า
เออ เออ อืม อืม
อย่าพูดอย่างนี้เลยมันเสียศักดิ์ศรีหมาพวก Bandog เขาพวกเขาเลี้ยงมาเยอะๆพี่มันกินใจเขาหน่อยก็ยังดี
เออกว่าเขาจะบลีดออกมานะ
โอ้โหแต่ละข้อพี่ค่าผสมกี่บาทละ
เออ
ตั้งท้องอีก2 เดือนแล้วให้อาหารอัดแคลเซียมอีก
เออ
โปรตีนอีก อัดอาหารทุกอย่างเนื้อน้ำไข่อีกพี่
เออ
คลอดออกมาต้องเฝ้าคลอดอีกผ่าคลอดอีกเสียตังค์อีก
อืม
ต่ำๆก็มี 6-7 พันเป็นหมื่นละค่าผ่าคลอดนี่พี่ที่ว่าม
เออี
ตังค์ค่อยเลี้ยงผมเพราะเหตุผลนี้พี่
นะ
ลูกหมาออกมาบางตัวแม่พันธุ์ไม่มีนมให้ลูกกินต้องซื้อนมแพะให้มันกินอีก
เออ
กระป๋องนึงต่ำๆก็65 บาทละ
ใช่อืม
คิดดูง่ายๆพี่แล้วก็ให้อาหารให้นมอีก 1 ชั่วโมงต่อครั้ง เรานอนอีกพี่
อืม
กว่าจะครบเดือนกว่ามันจะรอดพี่นี่แหละครับคำว่า1,500 2,000อย่าถามซื้อเขาเลย
อย่าอย่า
ครับผม
อย่าเลี้ยงเลยดีกว่าเนาะ
อย่าเลี้ยงเลยดีกว่าครับอันนี้ก็มองตรงพี่
เออ เออ
อันนี้คือความจริงจากคนที่เลี้ยงนะครับ
อ่าครับเออ
นี่ครับ
เรื่องกระแสของ Bandog
ครับพี่
ระหว่าง Bandog กับบูลลี่ทางภาคอีสานเราตอนนี้
ผมคิดว่า Bandog มาแรงกว่าบูลลี่พี่ตอนนี้ครับ
อืม ครับเหตุผล
เหมือนมัน คนชอบหมาตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งเขา ดูแลง่ายกว่าบูลลี่หนึ่งธรรมชาติก็ได้อยู่อย่างเงี้ยก็ได้
ครับ เออ
ไม่ต้องเป็นต้องแอร์ก็ได้ครับแล้วก็
ครับ
คนทั่วไปเราเนี่ย เหมือนจะไปเฝ้าบ้านเหมือนจะไปเลี้ยงเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นบูลลี่มันจะเล็กไปมันจะไม่น่าเกรงขามเท่าไหร่พี่
อ๋อ
ถ้ามันตัวใหญ่อย่างเงี้ย เฝ้าบ้านได้คือคนมันถึงมันไม่ช่วยกัดกันได้พี่
ครับ
คนเดินเข้าบ้านเงี้ยเขาเห็นเขาก็กลัวแล้วพี่
อืม
นี่คือข้อหลักนะที่ผมคิดนะครับในแง่คิดผมนะครับในแง่คิดของผมเป็นอย่างนั้นนะครับผมว่านะครับ
ครับครับครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่ภาคอีสานเราคนส่วนใหญ่จะมีพื้นที่เยอะเนาะ
ใช่ครับแล้วก็หนึ่งมันร้อนพี่
ครับ
แล้วก็หมา Bandog เนี่ยมันจมูกยาวมันหายใจสะดวกขึ้นไม่เหมือนบูลลี่พี่บูลลี่มันจะเตี้ยแต่จมูกสั้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
อาจจะมี stroke ขึ้นบ้างอะไรบ้างมันร้อนมันก็จะตายได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นี่คือความหมายของผมนะครับ
ครับครับเรื่องราคา
ราคาก็พอไปได้พี่เริ่มตั้งแต่หลักพัน
อืม
ยันเป็นหลักหลายหมื่น
ครับ
ก็จับต้องได้อยู่ครับถ้าเลือกได้ดีหน่อยก็อาจจะแพงหน่อยนึงครับแต่มันก็คุ้มพี่
อืม ครับ ครับ
สำหรับ Bandog นะครับมันก็คุ้ม เพราะว่าหนึ่งมันสวยตัวมันใหญ่
อืม ครับ
บางคนก็ชอบหน้าย่นบ้างหน้าตึงบ้างแล้วแต่คนชอบพี่
ครับ อืม
แล้ว ภาคอีสานเนี่ยหนึ่งแล้วมันร้อนพี่
ครับ
มันก็เลยแบบต้อง เลี้ยงพวกนี้เป็นส่วนมาก
อืม
แล้วก็ตลาดตรงนี้ก็ดีด้วยครับ
อืม
สำหรับ Bandog นะครับ
อ๋อ
ไปได้สวย
เอาละครับสรุปนิดนึงครับติ๊กครับ
ครับพี่
Junior Bully Camp เราตอนนี้มี กี่สายพันธุ์
มีอยู่3 สายพันธุ์พี่
ครับอันแรกเลย
มี Bandog พี่
Bandog
ครับผมแล้วก็บูลลี่ครับผม
อ่า
แล้วก็มี French Bulldog ครับ
เป็นบูลด็อกครับ
ครับผม
ณตอนนี้มีให้บริการการจองการรับเนี่ยสมมติ ตัวไหนมีลูกบ้างตัวไหนรับผสมบ้าง
อ๋อ ตอนนี้มีท้องอยู่1แม่ครับ
เป็น
สองแม่คือ
เป็น
Bandog ครับ
Bandog
เป็นลูกของฝั่งทางบิ๊กแบร์ครับตอนนั้นครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีตัวบูลลี่ครับ
ครับ
เป็นลูกสายทางเพตตี้บอยครับ
อ๋อเพตตี้บอย
ครับผม
ครับก็คือลูกของเจ้า
ใหญ่นี่แหละครับ
เจ้าใหญ่นี่เนาะ
ครับผม
ครับส่วน Bandog ที่เป็นพ่อพันธุ์ก็คือ
ไอโนอากับไอเบอร์ดี้ครับ2ตัวครับ
ก็คือเปิดรับผสมอยู่เนาะ
รับสมอยู่ครับพี่
เปิดรับผสมอยู่โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากจะ
ครับผม
สอบถามอะไรเข้ามาก็เบอร์โทรครับติ๊กเดี๋ยวเราลงไว้ทางใต้นี้นะฮะ
อ๋อครับผม
เบอร์โทรครับ
064ครับ
ครับ
229ครับ
ครับ
1197ครับผม
เอาใหม่ครับ
064ครับ229ครับ1197ครับผม
แล้วก็ Facebook หน่อยฮะ
มนตรีปีกุลครับภาษาไทยเลยครับผม
โอเคครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะ เข้ามาดูก็มาดูที่บ้านดงสว่างใช่ไหมฮะ
สว่างครับพี่ ครับผม
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่เองจากตัวเมืองมานิดเดียวเองเนาะ
เมือง ครับผม 9 กิโลพี่
9 กิโลเองครับก็จะมาถึงอยากมาดูตัวจริง
ครับผม
อยากมาดู ของจริงว่ามีการเลี้ยงดูยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้เลย สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับ อยากจะเข้ามาชม ไม่ว่าจะเป็นบูลลี่หรือว่าแบนด็อก
ครับผม
อยากจะได้หมาสวยๆสายเลือดดีๆครับ แล้วก็ มาถามคนที่มีประสบการณ์เนี่ย <laughs> หลายสิบปีแล้วนะ ต้องขอบคุณติ๊กนะครับที่ให้ข้อมูลมาณโอกาสนี้
ครับผม
แล้วก็โอกาสหน้าคงจะได้
ครับ
มาเยี่ยมติ๊กอีกทีหนึ่งเนาะ
ต้องมาพี่ต้อง
ต้อง
มาครับผม
มาเที่ยวที่นี่อีกต้องขอบคุณมากนะครับติ๊ก
ครับผมพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ลาเลยนะครับไปแล้วครับนี่น้องจูเนียร์ครับน้องจูเนียร์กาฬสินธุ์
นี่ครับเจ้าของฟาร์มตัวจริงครับผม
เจ้าของฟาร์มตัวจริงบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายครับ
ยสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
Move it, baby. Move your body, baby. Move it, move it, baby. Move your body, baby. Move it, move it, move it, baby. Move your body, baby. Move it, move it, move it, baby. Move your body, baby. Move it, move it, move it, baby. Move your body, baby. Move it, move it, move it, baby. Move your body, baby.